ธัญญ่าเมียยืนหนึ่งทนไม่ไหวสมาธิแตก วิ่งเข้าใส่จัดการนุ้ยสุจิรา เกิดอะไรขึ้นธัญญ่าเมียยืนหนึ่งทนไม่ไหว วิ่งเข้าใส่เตะนุ้ยสุจิราหยอกแบบขำๆ หลังทำสมาธิกระเจิดกระเจิงมากแฟนๆฮากันใหญ่ เรียกว่าฉายาเมียยืนหนึ่งไม่มีใครสามารถโค่นฉายานี้ได้จากคุณแม่สายสตรองธัญญ่าธัญญาเรศไปได้หลังเจ้าตัวผ่านเรื่องราวหลายอย่างในชีวิต จนหลายคนยกให้เธอเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตคู่ ล่าสุดเมียยืนหนึ่งธัญญ่ากำลังถ่ายงาน ในชุดสีแดงสดร้อนแรงแบบสุดๆอยู่นั้น ทางด้านนักแสดงสาวนุ้ยสุจิราได้ขึ้นชื่อเจ้าแม่ดาวติ๊กต็อกก็กำลังถ่ายคลิปวิดีโอติ๊กต็อกอยู่บริเวณใกล้กับที่ธัญญ่าถ่ายงาน พร้อมกับเต้นโยกไปโยกมาสนุกสุดเหวี่ยงกับเสาน้ำเกลือคนไข้ แต่ทันใดนั้นธัญญ่ากลับทนไม่ไหวแล้ว วิ่งเข้าใส่และแกล้งเตะนุ้ยสุจิราพร้อมข้อความว่าทำดิฉันสมาธิกระเจิดกระเจิงมากๆค่ะ เลยทนไม่ไหวเมียยืนหนึ่งท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์ฮากันใหญ่ ถือเป็นการแกล้งหยอกแบบขำๆทั้งน่ารักปนเสียงเรียกฮาไปด้วย ขอขอบคุณอินสตาแกรมธัญญา underscore ลียาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ